สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะในงวดของวันที่ 18 เดือน 10 2566 หรือว่า 2023 นะคะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันนะคะสูตร 1 เม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะกดติดตามทางช่องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะสำหรับในงวดที่ผ่านมานะคะพี่ๆลาวพัฒนาสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะน้องแอดให้เด่นที่ 4 แล้วก็ 2 นะคะ ส่วนตัววิ่งรูดเม็ดเดียวน้องแอดวิ่งรูดที่ 2 นะคะงวดที่ผ่านมาตัวเด่นมาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะพี่ๆเนาะท่านใดนำ2 กับ 4 นะคะไปรูดวิ่งน้องแอดดีด้วยนะคะเพราะผลที่ออกนะคะ ชุด 4 ตัวออก 9 2 4 8 นะคะพี่ๆตัวเด่นมาทั้ง 2 ตัวนะคะนำ4กับ 2 ไปรูดวิ่งนะคะไม่ผิดหวังนะคะในงวดที่ผ่านมาแต่น้องแอดวิ่งรูดที่ 2 นะคะก็เข้าไปใน 29 นะคะมาในตัวกลับเลขล่างชุด 6 ตัวนะคะก็แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะคะท่านใดมีโชคลาภก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะในตารางก็เข้านะคะเข้า 29 นะคะพี่ๆแล้วก็มี 4 นะคะขาดแค่เลข 8 นะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันที่ 18 กันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะก็ฝากคำเตือน ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุน การพนันใดๆทุกชนิดนะคะรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะในงวดที่ผ่านมานะคะกลุ่มแนวทางก็ มาบนมาล่างเลยนะคะพี่ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนนะคะพี่ๆเนาะ ON นะคะ977211นะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะพี่ๆในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะลงให้นะคะท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ ON 977211นะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นตั้งแต่รอบเช้านะคะนิเคอิเช้าบ่ายจีนนะคะห้างสิง ไต้หวันนะคะแล้วก็เกาหลียันถึง ดาวโจนส์นะคะรอบดึกท่านใดสนใจหวยหุ้นก็แอดมาได้นะคะแอดมาแล้วอย่าลืมแจ้งนะคะว่าขอเข้ากลุ่มนะคะทักมาบอกเนาะเดี๋ยวน้องแอดดึงเข้านะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันที่ 18 ต่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะไม่ชัดเจนยังไงขออภัยด้วยนะคะพี่ๆวันนี้ให้เด่นไปที่ 7 แล้วก็ 3 นะคะพี่ๆท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ในวันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดที่ 7 นะคะสำหรับลาวพัฒนาก็ขอให้สูตรเดินดีนะคะ มาในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้หรือว่ามาในตัวเด่นนะคะ เด่น 2 ตัวนะคะ เลือกเอานะคะพี่ๆบางทีน้องแอดก็จับตัววิ่งรูดผิดนะคะ วันนี้ก็ขอให้มานะคะ มาในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้นะคะ พี่ๆสมาชิกจะได้มีโชคลาภต่อเนื่องนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ในตารางก็จะมี 7 3 6 9 8 แล้วก็ 5 นะคะพี่ๆสำหรับเด่นก็จะเด่นที่ 7 แล้วก็ 3 นะคะ ในตาราง อย่าลืมนะคะ จับคู่จับวินกันได้นะคะ ในสูตรนี้นะคะ ตัวที่น้องเอสชอบคู่เลขนะคะ ตัวเด่นคู่กันนะคะ 73 78 75 76 79 นะคะ พี่ๆลองวิเคราะห์ดูนะคะ ถ้าชื่นชอบตัวที่น้องแอดวงกลมให้ก็ตามได้นะคะ เน้นไปที่ 75 76 73 78 79 นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มก็อย่าลืมนะคะ แอดมาได้นะคะ UN 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับท่านใดชอบสูตรนี้ก็เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ส่วนท่านใดไม่ชอบรูดวิ่งก็รอชุดสรุปนะคะโค้งสุดท้ายเดี๋ยวน้องแอดลงให้อีกทีนะคะ เป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าสูตรหวยลาวน้องแอดก็จะลงให้วันละ2คลิปนะคะ มีสูตร1เม็ดเดียวแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ